ฮัลโหล สวัสดีจ้า มาเจอกับเคนนี่อีกแล้วนะจ๊ะอ๋อเพิ่งเข้าครัวเสร็จใหม่ๆเลยจ้า ก็คือได้ ฟักแม้วเนาะจ้าหรือว่ามะระหวานเนาะจ้าทุกคน เคนนี่ก็ได้มาจัดทำเมนู ลองทำเมนู น่าทานไหมคะทุกคน <laughs> ก็คือแกง มะระหวานหรือว่าฟักแม้วใส่หมูเนาะจ้ะทุกคนดูหน้าตาน่าทานไหมจ๊ะเราจะมากินด้วยกันอุ้ยเคนนี่กันลาดแบบว่า <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทานอาหารด้วยกันนะจ๊ะแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแบบว่า เนื้อเขาแบบแน่นดีมากเลยนะจ๊ะทุกคนดูสิ อุ้ยใส่กะทิหอมๆเนาะจ้ะถ้าใครไม่ชอบใส่กะทิก็สามารถใช้แกงเผ็ดได้นะจ๊ะพอดีเคนนี่กะทิเหลือก็เลยเดี๋ยวจะจัดการ ทำเมนูนี้นิดนึงเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันจ้ะหอมๆเลยนะจ๊ะใส่ใบโหระพาเนาะที่เคนนี่ปลูกเองจ้ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยเนาะจ้ะวันนี้มีข้าวกล้องเมนูเพื่อสุขภาพนะจ๊ะทุกคนมาอาหารเที่ยงด้วยจ้ะโบเมนเที่ยงละจ้ะมันก็จะเป็นบ่ายๆแล้วเนาะทุกคน <laughs> มัวแต่ทำคลิปมัวแต่ทำคลิปวิดีโอมัวแต่ทำแบบว่าเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะจ๊ะว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหนเนาะจ้ะทุกคนเห็นไหม อุ้ยคำแหลกแหกหมานเดี๋ยวซดน้ำก่อนนะจ๊ะเมนูง่ายๆเด้อจ้ะทุกคนก็แบบว่าฟักแมวก็เคนนี่ยังไม่เคยทานเลยนะจ๊ะจริงๆเลยนะเนี่ย รสชาติแบบว่าอุ๊ยอร่อยมากจ้ะทุกคน เข้มข้นพริกแกงมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมา ชิมเนาะว่ารสชาติเพิ่นจะเป็นจังใดเนาะจ้ะนี่คือมะระหวานหรือว่าฟักแมวเนาะจ้ะทุกคน อุ๊ยรสชาติแบบ ว่ายังไงล่ะทุกคน เหมือนฟักเขียวไหม ฟักแฟงบ้านเฮาน่ะจ้ะแม่นบ่ เขาจะออกรสชาติคล้ายๆมะระนิดหนึ่งเนาะทุกคนแต่จะหวานเนาะ ถ้าลวกจิ้มน้ำพริกก็น่าจะอร่อยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกับพริกที่ปลูกเองนะจ๊ะ <laughs> กับหมูเนาะจ้ะมาใครยังไม่ได้ทานเมนูอะไรก็ ทักทายกันเข้ามาได้เด้อจ้ะทุกคน ครับ อร่อยมากเลยจ้ะอุ้ย รสชาติเขาบอกไม่ถูกเนาะทุกคนว่า เป็นยังไงเนาะ เขา มันก็ไม่ได้เชิงออกมาละนะทุกคนมันคล้ายๆฟักเขียวหรือเปล่าเนาะทุกคน หวาน ออกมะระออกแบบว่ารสชาติมะระ รสชาติเขาคือมะระส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นแบบ มีรสชาติออกขมนิดนึงเนาะทุกคนแต่ว่านี่เขาก็มีรสชาติของมะระเนาะมีหน้าเขาเรียกว่ามะระหวานเนาะทุกคนแต่ว่า อร่อยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเคนนี่ขอตัว ทานอาหารเที่ยงก่อนนะจ๊ะทำเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยจ้ะที่เป็นกำลังใจให้เคนนี่เสมอเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า